สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ ยังมีควันหลงต่างๆนานาเกี่ยวกับการที่ต้องหล่น ลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพ นะครับ จากทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อ 7 ฤดูกาลก่อน ตอนนี้ต้องลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพหรือดิวิชั่น 1 เดิมนั่นเอง ครั้งแรกครับที่ King Power เนี่ยต้องการที่จะ take over ทีม Leicester City เนี่ยก็มีคำพูดมีข่าวนะ ตอนนั้นก็ผมก็ไม่รู้เท็จจริงแค่ไหน ก็ออกมาพูดประมาณว่าจะไป take over ทีมที่อยู่ในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยใครมันจะดูใช่ไหมจะซื้อทีมมาทำทั้งทีก็ซื้อทีมจากพรีเมียร์ลีกสิ แต่คุณวิชัยนะครับก็ผู้ล่วงลับเนาะแกก็ไม่ได้คิดเช่นนั้น แกคิดว่าแกทำได้ แล้วก็จะทำให้ดูเลยว่าวันหนึ่งจะทำให้ทีมนี้ประสบความสำเร็จ หลังจากการเทคโอเวอร์ได้ครับไม่กี่ปีหลังจากนั้นเทคโอเวอร์ประมาณปี 2010 หลังจากนั้นก็ใช้เวลา 3 ปี 4 ปี ทีมก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นมา มาอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จเพราะอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้เนี่ยปีแรกก็ลุ้นหนีตกชั้นเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ทีมน้องใหม่มากลายเป็นทีมที่หนีตกชั้น และปีต่อมาสร้างปาฏิหาริย์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ตอนนั้นใครก็ไม่เชื่อ ก็รู้กันดีว่ามันไม่มีโอกาสเลยที่ทีมระดับหนีตกชั้นจะมากลายเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์แต่ก็ทำได้สำเร็จสร้างปาฏิหาริย์สร้างตำนานหลายสิ่งหลายอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลกลายเป็นผู้รักษาประตูที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในวันเดียวกับพ่อของเขานะครับแต่ต่างกรรมต่างวาระกันนะปีเตอร์ชไมเคิลรับตอนอยู่ที่แมนยูแคสเปอร์ชไมเคิลทำสำเร็จกับเลสเตอร์ซิตี้จากวันที่คว้าแชมป์ครับจนถึงวันนี้วันที่ตกชั้นลงไปแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหวาดหวั่นหวาดกลัวครับว่าอาณาจักรเลสเตอร์ซิตี้จะกลับมาได้หรือจะล่มสลายเพราะนับแต่วันที่คว้าแชมป์ทีมก็ปล่อยตัวผู้เล่นตัวหลักออกจากทีมเป็นตามวิถีของฟุตบอลอย่างที่บอกนะพอคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลายคนก็ไม่เข้าใจแฟนบอลก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคว้าแชมป์แล้วเรายังไม่ได้เป็นทีมบิ๊กเหมือนที่เขาเรียกกัน Big Six ทำไมเราไม่เหมือนเชลซีไม่เหมือนอาร์เซนอลไม่เหมือนสเปอร์ลิเวอร์พูลแมนยูแมนซีล่ะทำไมเลสเตอร์ผู้คว้าแชมป์ยังกลายเป็นทีมกลางๆเหรอมันมีความอย่างที่เลสเตอร์ไม่ได้ยืนระยะเป็นทีมบิ๊กให้เห็นนะครับคว้าแชมป์แล้วก็หายไปปล่อยตัวเอ็นโกโลกองเต้เสียดิงวอเตอร์แฮร์รี่แม็กควายเบนชีเวลริยาดมาเลสอาจจะผิดเวลาผิดปีนะผมขออภัยแต่ต้องบอกว่านโยบายของทีมนั้นเสียตัวหลักอยู่เสมอแต่เป็นการซื้อมาขายไปแบบเกมการตลาดซื้อมาถูกเก่งพอเก่งปุ๊บจะถูกขายถูกทีมอื่นมาติดต่อซื้อเขาก็ต้องขายออกไปแต่ขอให้ขายแพงหน่อยเพราะว่าหนึ่งในการทำทีมฟุตบอลก็คงจะไม่ได้มองแค่เรื่องประสบความสำเร็จในเกมลูกหนังอย่างเดียวเพราะก็ต้องทำธุรกิจไปด้วยเข้าใจได้ในการเสียตัวไปแต่ปีนี้มันหนักที่สุดเหตุการณ์โควิดทำให้ตลาดพรีเมียร์ลีกมันซบเซาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเข้าสนาม การ การที่เงินไม่ได้แต่ต้องจ่ายเงินนักเตะอะไรอย่างเงี้ยการที่วันที่มันย่ำแย่อยู่เอาเงินไปสร้างสนามใหม่ทำไมไปอะไรต่างๆนานาทำไมก็ไม่รู้ไม่อยากเป็นคนกล่าวหาใครที่เราไม่รู้ว่าเขาผิดจริงหรือไม่จริงเนาะอันนี้ก็ต้องดูกันต้นฤดูกาลก็เสียชไมเคิลเสียจากการขายนะฮะไม่ได้เสียไปเฉยๆเสียเวลลี่โฟฟาน่าโอเคเป็นการขายไปแล้วได้เงินกลับมาแต่หลังจากนี้ครับหลังจากที่ทีมตกชั้นไปเนี่ยทีมจะแตกหรือเปล่าแน่นอนครับคนที่ต้องไปแล้วแน่ๆก็มี ยูริเตเลมองซึ่งหมดสัญญายังไม่ต่อสัญญาแล้วตกชั้นอย่างนี้ก็เชื่อเลยครับว่าข่าวหนาหูว่าจะย้ายออกจากทีมนี้เป็นไปได้แน่นอนนอกจากนั้นมีดานิเอลอามาตี้ก็หมดสัญญาเช่นกันซอยุนซูนี่ก็น่าจะออกไปเพราะว่าช่วงเวลาที่แบรนดอน โรเจอร์ยังอยู่เขาแทบไม่ได้รับโอกาสเลยในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เหมือนกันมีเจรจาและว่าจะไปอยู่ทีมนู้นทีมนั้นรู้สึกว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดนะถ้าผมจำไม่ผิดที่ติดต่อกับโซยุนซูไว้แล้วแต่ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับใครรู้ก็บอกกันมานะนอกจากนั้นในลายของฮาวิบานปีกตัวเก่งเป็นเด็กลูกหม้อของทีมเลยครับคนนี้ไต่เต้าขึ้นมา แรกๆก็ปล่อยยืมจนกลับมาเป็นตัวหลักของทีมที่จ้าดพอสมควรก็มีข่าวกับหลายทีมอาร์เซนอลนิวคาสเซิลสเปอร์อยากได้ฮาวิบานแม้ครั้งล่าสุดก็เป็นเวสต์แฮมแล้วก็แอสตันวิลล่าก็แกเร็วแล้วก็ยิงประตูได้ดีอย่างนัดล่าสุดก็เพิ่งยิงไปแม้ว่าจะตกชั้นแต่ผลงานโดยรวมของแกไม่ธรรมดาเจมส์แมดดิสัน playmaker ประจำทีมก็เชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลมายาวนานมีโอกาสตอนนี้สเปอร์ก็สนใจอีกทีมหนึ่งแล้วอาร์เซนอลตอนนี้ก็มีข่าวล่าสุดเลยไวๆนี้ว่าจะปล่อยสมิธโลออกไปแล้วดึงแมดดิสันมาแทนมาสวมเบอร์ 10 ที่อาร์เซนอลแมดดิสันจะเลือกที่ไหนไม่รู้แต่ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ของทางเลสเตอร์คือออกมาบอกแล้วว่าไม่ว่าทีมจะตกชั้นหรือรอดตกชั้นก็จำต้องขายแมดดิสันอยู่ดีเพื่อเอาเงินมา เยียวยาสโมสรโอกาสทีมแตกสูงมากครับอีกคนนึงครับที่หลายคนพูดถึงนั่นก็คือเจมี่วาร์ดี้สัญญาของวาร์ดี้เนี่ยยังเหลืออีก1ฤดูกาลในวัย36ปีแต่ผมแอบเชื่อเล็กๆว่าวาร์ดี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่กับทีมต่อไปเพราะวันที่เขามาอยู่กับเลสเตอร์เนี่ยวันนั้นไม่มีใครรู้จักเขานะมาในยุคของนี่แหละ King Power เนี่ยยุคที่เจ้าของเป็นคนไทยเนี่ยแหละวันที่ดึงเข้ามาเขายังเป็นนักเตะ no name อยู่เลยวันนี้ถ้าต้องกลับไปที่จุดเดิมอีกครั้งผมเชื่อว่าเขาจะเป็นนักเตะที่อยู่ต่อสู้กับสโมสรต่อไปคนที่ไม่อยู่ก็เข้าใจนะครับมันเป็นวิถีของฟุตบอลส่วนคนที่อยู่ก็ แฟนเลสเตอร์ต้องขอบคุณเลยทีเดียวครับกับหัวจิตหัวใจแต่สุดท้ายเรายังไม่รู้นะว่าใครจะอยู่ใครจะไปเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับเคสนี้ทีมจะแตกหรือเปล่ามันเห็นมาแล้วครับจากข่าวที่เหมือนครั้งแบล็กเบิร์นตกชั้นลีดตกชั้นลีดตั้งแต่ยุคของโจนาธานวูดเกตเลโอเฟอร์ดินานด์แฮร์รี่คีเวลอลันสมิธยุคนั้นเลยยุค 2002 นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเลสเตอร์หรือเปล่าแม้ว่าคุณต๊อบอายวัฒน์จะออกมาบอกแล้วว่าปีหน้าเราจะกลับมาให้ได้แต่ต้องสร้างอะไรกันใหม่เยอะเลยนี่แหละคำนี้แหละครับแสดงว่าต้องเสียอะไรเก่าๆออกไปเยอะเลยเช่นกันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะขอความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะก็ฝากแชร์ฝากให้เพื่อนของท่าน Subscribe ช่องเราหน่อยเนาะเพื่อเพิ่มกำลังใจให้กับทีมงานของเราครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ